Tsunami ปีศาจร้ายใต้ท้องทะเลที่บุกทำลายล้าง 6 จังหวัดภาคใต้ชายฝั่งอันดามันของไทย เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่มีวันลืมเลือน แต่หลังจากฝันร้ายผ่านพ้น คนไทยรู้คุณค่าของป่าชายเลนมากขึ้น โดยเฉพาะต้นไม้ชายเลนที่เป็นเกราะคุ้มภัยอย่างดี
ประโยชน์ของป่าโกงกางนะครับ สามารถช่วยในด้านของการต้านของกระแสน้ำที่เข้ามาสู่ชายตลิ่ง
ถ้ามีคลื่น Tsunami ก็อาจจะ ลดความแรงของคลื่นลงได้ทำให้เกิดความเสียหายน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
สำหรับบ้านยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ต้นโกงกางมิได้เป็นเพียงด่านป้องกันภัยจากธรรมชาติเท่านั้น แต่ไม้โกงกาง คือวัตถุดิบหลักที่ชาวบ้านนำมาเผาทำเป็นถ่านขายเลี้ยงชีพมาช้านาน
หมู่บ้านนี้ อาชีพใหญ่ ก็คือการทำป่าไม้โกงกางเราทำกันมาสัก 80 ปีโดยประมาณแล้วนะฮะที่ปลูกป่าปลูกในที่ที่เราเป็นเจ้าของเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ยปลูกแล้วเราก็ มีการพอตัดแล้วเราก็มีการปลูกทดแทน
กองไม้โกงกางเหล่านี้ ชาวบ้านยี่สารมีสิทธิ์ที่จะตัดมาเผาถ่านได้ เหตุเพราะพวกเขาไม่ได้ตัดไม้ในเขตห่วงห้าม และเป็นคนปลูกเองกับมือในเขตพื้นที่เอกชน ดังนั้นป่าไม้ยี่สารจะไม่มีวันหมดไป เพราะมีการปลูกทดแทนอยู่เสมอ
ที่ ไม้กงกลางจะต้องถูกมาใช้ในการทำถ่านใช่ไหมคะก็คือมันจะไม่หมดไปค่ะเพราะว่าเมื่อเขาตัดมาแล้วเนี่ยเขาก็จะปลูกไปใหม่อีกเพราะว่าถ้าเขาไม่ปลูกใหม่อีกนะ ในด้านรายได้เนี่ยก็จะเสียไปด้วยดังนั้นเขาก็จะปลูกป่าไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ถ้าใครจะตัดเนี่ยครับก็คือชาวบ้านทั่วไปครับปลูกในพื้นที่ของตนซึ่งได้รับสัมปทานจากหลวงไว้แล้วครับ
ไม้โกงกางที่ตัดมาจะถูกจัดเรียงอยู่ในเตา เมื่อเริ่มเผาถ่าน ผู้เผาถ่านจะต้องคอยเติมฟืนตลอด 24 ชั่วโมง เป็นระยะเวลาประมาณ 15 วัน คอยสังเกตกลิ่นและสีควัน ตามประสบการณ์ที่บอกว่าใช่ เมื่อนั้นก็จะได้ถ่านไม้โกงกางชั้นดี
ชาวบ้านที่เนี่ยมีการผลิตถ่านไม้กงกลางอยู่ แล้วก็ จะเกิดเศษเหลือของถ่านไม้กงกลาง เมื่อเราคิดมาทำถ่านอัดแท่งเนี่ยทำให้มีมูลค่าสูงเพิ่มยิ่งขึ้น ในเรื่องของควันนะฮะสารแทรกต่างๆเนี่ยถ่านอัดแท่งเนี่ยจะดีกว่า เพราะว่าเราได้พยายามที่จะกำจัด ในส่วนที่เป็นสารแทรกตรงนั้นออกไประดับหนึ่งนะฮะ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลยี่สาร กลุ่มผลิตถ่านอัดแท่ง จังหวัดสมุทรสงคราม และสสส.ได้นำเทคโนโลยีใหม่ มามอบให้แก่บ้านยี่สาร ซึ่งก็คือเครื่องบดและเครื่องผสม และอัดแท่งถ่าน ทำให้ผลิตถ่านอัดแท่งจากไม้โกงกางได้เร็วขึ้น มีกำลังการผลิตสูงกว่า 300 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนชาวยี่สารเพิ่มมากขึ้น
เราเริ่มโครงการนี้มาประมาณเกือบ2 ปีแล้ว เราก็ได้พยายามที่จะประสานงานกับทางสสส.เพื่อที่ขอเครื่องมือตรงนี้ ทางสสส.ก็กรุณาให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณ รวมทั้งได้มาติดตามดูความก้าวหน้าให้คำแนะนำเป็นระยะระยะครับ
โครงการพัฒนาเศษถ่านไม้โกงกางอัดแท่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากไม้โกงกางอย่างคุ้มค่า และในทางอ้อมยังช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนได้อีกทางหนึ่ง ทำให้บ้านยี่สารกลายมาเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแห่งนี้ และนี่คือความสุขที่แอบซ่อนอยู่ในแนวรอยต่อระหว่างผืนน้ำกับแผ่นดินของบ้านยี่สาร
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ